เตือนภัย ชาร์จแบตมือถือไว้ใกล้ที่นอนแล้วเผลอหลับจับปลั๊ก คุณอาจไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย มีลูกเตือนลูก มีหลานเตือนหลาน เตือนทุกคนในบ้าน เวลานอนหลับแบบนี้อย่าชาร์จมือถือไว้ใกล้เตียง หรือชาร์จไว้บนหัวนอน แบบในขณะที่หลับมืออาจเผลอจับปลั๊กแตะปลั๊ก ซึ่งอาจเป็นช่วงเดียวกันกับช่วงไฟฟ้ารั่วชีวิตของคุณอาจจบและหยุดลงตรงนั้นเลยก็ได้ เหตุการณ์จริงเคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายราย สายชาร์จแบต สายชาร์จที่ชำรุด ปลั๊กพ่วงที่ไม่ได้มาตรฐาน วางไกลที่นอนกลางดึกอาจเผลอขยับตัวขยับมือไปโดนเข้า เกิดไฟฟ้าช็อต ไฟฟ้าลัดวงจร ถ้าโชคดีก็อาจจะแค่โดนดูด มือชา เท้าชา ตัวชา แต่ถ้าโชคร้าย ไฟลัดจากผ้าห่ม น้ำลาย สู่เหงื่อบนร่างกายซึ่งเป็นสื่อนำไฟฟ้าอย่างดี โดยเฉพาะเวลาที่เรานอน ถ้าไฟฟ้าไหลเข้าสู่หัวใจ หัวใจจะหยุดเต้นในทันที ทุกคนควรอย่าชาร์จมือถือไว้ใกล้หัวนอน ยิ่งใช้ปลั๊กพ่วงราคาถูก ไม่ได้มาตรฐาน สายชาร์จเริ่มกรอบร้อนและร้อนผิดปกติ แนะนำให้เปลี่ยนทันที ชีวิตเรามีค่ามากกว่ามือถือ แค่ปรับขยับให้ห่างออกไปอีกนิด ช่วยให้ชีวิตตื่นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น อย่าคิดว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับคุณ เพราะทุกคนที่เคยคิดแบบนี้ก็เป็นมาก่อน อย่าลืมนะคะ ก่อนนอนเช็คตรวจดูห้องลูกหลานรวมถึงห้องเราให้เรียบร้อย แค่ขยับปลั๊กออกห่างอีกนิดก็ช่วยแก้ปัญหานี้ได้แล้ว ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมแชร์เพื่อคนที่คุณรักและคิดว่าเป็นประโยชน์นะคะ